สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในราคาที่ย่อมเยาเน้นคุณภาพนะครับ ไม่ต้องเก็บทำอะไรเพิ่มมากเยอะ ก็ลองมาชมรุ่นนี้นะครับ Toyota Corolla Hi-Torque นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ให้ผ่อนโดยตรงกับอู่ได้เลยนะครับ วางดาว สองหมื่นสี่พัน บาทพร้อมประกันพรบนะครับ ผ่อน ห้าพันสิบหก งวด เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สภาพพร้อมใช้งานแบบนี้เลยครับทำเครื่องยนต์ทำช่วงล่างทำภายในนะครับ ใครเน้นหารถไว้ใช้งาน ลองชมดูนะครับ เผื่อจะถูกใจ สำหรับพี่น้องที่มีทุนน้อยนะครับ เน้นเอาไปใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายก็อำนวยความสะดวกได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ลองชมดู ผ่อนได้โดยตรงกับอู่เลยครับ ไม่เช็คเครดิต แค่ท่านชอบ และไปทดลองขับนะครับ ถ้าชอบก็ทำสัญญาขับรถกลับบ้านได้เลยครับ ออกรถให้ทุกอาชีพ คนค้ำหนึ่งคน สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ออกรถได้เลยครับ ไม่เช็คเครดิต ไม่เช็คบูโร ออกง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพราะว่ารถเราติด จี พี เอส อยู่แล้วครับ ไม่กังวล ลองชมดูนะครับ รถอยู่ที่นนทบุรีถนนท่าอิฐนะครับ ใครสนใจจริง เน้นหาไว้ใช้งาน ถ้ามันตอบโจทย์ชีวิตคุณ ติดต่อมาเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ มีรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์ให้นะครับ ไปทดลองขับดูจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่ารถยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้หรือเปล่านะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ แบบนี้เลย ง่ายๆครับ สองหมื่นสี่พัน บาทพร้อมประกันพรบ ท่านขับรถกลับบ้านได้เลยครับ แบบนี้นะครับ ภายในสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นเครื่อง สี่ เอ อึดทนถึกครับ พันหกร้อย เกียร์ธรรมดานะครับผม ถ้าชอบติดต่อมาเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ถ้าใครคิดว่าแพงผ่านไปก่อนนะครับ รถทำทั้งคันครับผม ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครชื่นชอบ เน้นหาไว้ใช้งานสะดวกสบาย ลองชมดูนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ